คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนําโชคพารวยสวัสดีพี่น้องทุกท่านครับผม วันนี้นะครับผมก็จะพาพี่น้องนะครับมาชมแนวทางนะครับหวยฮานอย3นอยนะครับ ในรอบพิเศษปกติ VIP นะครับเน้นรอบนะครับ ในงวดวันที่8เมษายนนะครับพ.ศ. 2564 นะครับผม ครับผมเข้ามาแล้วนะครับก็ฝากกดไลค์นะครับกดติดตามนะครับ ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับผม ครับผมก่อนอื่นนะครับก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับ FC นะครับ พี่น้องนะครับที่ได้ชมนะครับ สูตร3นอยนะครับแล้วก็สูตรเม็ดเดียวนะครับผม ก็เข้านะครับเมื่อวานนะครับผม ก็โจ๊ะโจ๊ะนะครับผมพี่น้องก็เข้าอีกแล้วนะครับก็มาดูผลงานนะครับในงวดวันที่7นะครับผมเมษายนที่ผ่านมานะครับ ครับผมสำหรับวันที่7นะครับ หน้านี้นะครับอันนี้เม็ดเดียวนะครับรอบเม็ดเดียวก็เข้านะครับ ก็เข้าทุกนอยนะครับเข้าทุกสูตรนะครับผม เป็นสูตรนะครับผมแอดมินนะครับก็ให้เน้นวิ่งรูด8นะครับ ก็มาตั้งแต่นอยแรกเลยนะครับเลขที่ออกคือ813นะครับเกียบเข้าโต๊ดนะครับแอดมินให้830นะครับเกียบได้โต๊ดนะครับผม สำหรับ68นะครับก็เข้านะครับตัวนี้นะครับ ที่แอดมิน ไม่ได้ติ๊กให้นะครับผมก็ ยินดีด้วยนะครับผมกับสายวิ่งสายลูดนะครับก็เข้ามารอบแรกเลยนะครับเข้ารอบแรกแล้วนะครับไม่ต้องปั่นจักรยานไปไหนนะครับนะครับไม่ต้องไปเที่ยวนะครับ สำหรับนอยปกตินะครับ นอยปกตินะครับ นอยปกตินะครับ แอดมินให้3นะครับ3นะครับ ก็ไม่เข้านะครับ3ก็ได้ ไม่มีนะครับสำหรับนอยปกตินะครับสำหรับ VIP นะครับมารอบ VIP นะครับ แอดมินก็ให้เข้าไปนะครับ09นะครับผมก็เข้านะครับนี่นะครับ0990นะครับไม่ต้องกลับนะครับ เลขที่ออก809นะครับแอดมินให้900นะครับก็เก็บเข้าโต๊ดนะครับ ก็สรุปแล้วนะครับก็เข้านะครับ2นอยนะครับ 2 นอยนะครับสำหรับเมื่อวานนะครับในรอบพิเศษแล้วก็รอบ VIP นะครับก็ขอแสดงความยินดีนะครับพี่น้องได้ชื่นได้ชมนะครับ ก็โจ๊ะโจ๊ะนะครับผมพี่น้องสำหรับพี่น้องอยากตามต่อนะครับอีกช่องทางนะครับคิมพารวยนะครับ ก็ให้เข้าอยู่นะครับอีกช่องทางหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นให้นอยเม็ดเดียวนะครับ ก็น่าจะรูด1ก็น่าจะเข้านะครับผม ครับผมก็มาลุ้นตามต่อนะครับกับวันที่8นะครับผม ครับผมวันที่8นะครับผมก็ได้ตัวเลขมาแล้วนะครับผม เลขในตารางนะครับก็มี3นะครับมี8นะครับมี2นะครับ มี0นะครับมี5นะครับมี1นะครับ เลขเด่นก็มีนะครับเลขเด่นก็มีนะครับ2 3 8นะครับเลขเด่นนะครับ เลข2เลข3เลข8นะครับ รอบปกตินะครับ รอบปกติเน้น2นะครับ มี1 2นะครับมี2 0นะครับมี6 2นะครับ มี2 2นะครับ โอ้รอบพิเศษนะครับรอบปกตินะครับมี0 3นะครับ1 3นะครับ8 3นะครับ3 3นะครับแอดมินก็จะติ๊กตัวเด่นให้นะครับผม1 2นะครับ2 0นะครับสำหรับ6 2กับ2 2นะครับกันไว้เพื่อความชัวร์นะครับ ครับผมสำหรับสายวิ่งสายลูดนะครับก็น่าจะวิ่งก็น่าจะดีนะครับ สมมุติว่ามาออก22อย่างนี้นะครับเนาะก็จะเสียใจกันนะครับไม่ได้เฮกันนะครับ แนะนำนะครับวิ่งลูดดีกว่านะครับผมกำขี้ดีกว่ากำตดนะครับถ้าได้ตัวเลขเด่นมาแล้วนะครับก็น่าจะวิ่งนะครับผม ก็มาดูนะครับผมในรอบปกตินะครับ03นะครับ13นะครับ83นะครับ33นะครับผมก็จะติ๊กเลขเด่นให้นะครับ83นะครับ03นะครับ13กับ33นะครับก็เป็นตัวกันนะครับ เน้นเพื่อความชัวร์นะครับ ก็มาดูรอบ VIP นะครับรอบ VIP ก็มี88นะครับ86นะครับ28นะครับ08นะครับผมก็จะติ๊กให้นะครับ68กับ82นะครับ เน้นนะครับ68กับ82นะครับ สำหรับ ตัวเด่นนะครับเลขเด่นนะครับก็คอยไปดูนะครับใน ชุดเม็ดเดียวนะครับเข้าตามต่อลุ้นกันเลยนะครับในช่วงเวลาประมาณเที่ยงครึ่งนะครับผมก็จะลงประมาณเที่ยงครึ่งทุกวันนะครับรอบเม็ดเดียวนะครับเข้าไปติดตามรับชมได้เลยนะครับ ครับผมสำหรับ3ตัวนะครับพิเศษนะครับ022นะครับ121นะครับ ปกตินะครับ303นะครับ 37นะครับ รอบ VIP นะครับรอบ VIP ก็มีนะครับ088นะครับ828นะครับสำหรับรอบ VIP นะครับ ในงวดวันที่นะครับ8นะครับ8เมษายนพ.ศ. 2564นะครับผมสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับเมื่อวานนี้ก็แตก2นอยนะครับผมพี่น้อง สำหรับฮานอย3นอยนะครับเก็บเข้าตัวโต๊ดนะครับผมพี่น้องนะครับ นี่นะครับแคปไว้เลยนะครับผมพี่น้องที่สนใจก็แคปหน้าจอไว้เลยนะครับ แอดมินก็จะตั้งกล้องให้นะครับ นี่นะครับแอดมินก็เอามานำเสนอนะครับ เพื่อเป็นแนวทางนะครับก็ขอพี่น้องนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับกับตัวเลขแนวทางนะครับ หวยฮานอย3นอยนะครับ ในรอบพิเศษปกติ VIP นะครับ ชมเพื่อความบันเทิงนะครับแอดมินก็ไม่สนับสนุนนะครับให้พี่น้องเล่นการพนันใดๆทุกชนิดนะครับ ผมก็จะติ๊กเลขเด่นให้นะครับเนาะในรอบ ฮานอยนะครับ3นอยนะครับ เน้นนะครับเน้นนะครับในรอบนี้นะครับ ถ้าอยากได้เม็ดเดียวนะครับ เม็ดเดียวก็ไป รอบเม็ดเดียวประมาณเที่ยงครึ่งนะครับของทุกวันนะครับผมก็จะลงให้นะครับ เน้น2นะครับ สำหรับรอบนี้นะครับ ถ้าอยากได้เม็ดเดียวนะครับ ก็ประมาณเที่ยงครึ่งของทุกวันนะครับผมก็จะลงตามปกตินะครับเข้าไปตามชมได้เลยนะครับสำหรับฮานอยเม็ดเดียวนะครับ ก็จะเน้นรอบให้นะครับ ครับผมสำหรับวันนี้นะครับถ้าพี่น้องที่ไม่ชื่นชอบนะครับก็กดเดินผ่านได้นะครับผม ครับผมสำหรับพี่น้องที่ชื่นชอบนะครับผมคลิปนี้นะครับ ก่อนจะออกไปนะครับก็อย่าลืมนะครับ ผมก็ฝากด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับผม ครับผมก็ขอขอบคุณนะครับพี่น้องพี่ๆน้องๆนะครับผมเพื่อนๆนะครับที่เข้ามากดไลค์กดติดตามให้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอให้นะครับพี่น้องนะครับ มีความโชคดีทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ